สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวไฟรดาไม้หินค่ะ
ดิฉันนางสาวพัชราภรณ์ชำนิค่ะ
ปัจจุบันนะคะ โลกธุรกิจต้องเผชิญกับความกดดันในหลายด้าน ทั้งด้านเศรษฐกิจ การเมือง และความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีค่ะ ทำให้หลายธุรกิจต้องเร่งปรับตัวให้ทัน ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือ การส่งเสริมให้ภาคธุรกิจแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมที่เรียกว่า Corporate Social Responsibility หรือว่า CSR ค่ะ
CSR หรือบรรษัทบริบาล คือการดูแลรับผิดชอบต่อสังคมทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็น พนักงาน ลูกค้า ชุมชน หรือสิ่งแวดล้อมค่ะ ความดูแลต่อสังคมไม่เพียงแต่เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือควรกระทำ แต่ CSR ยังได้พัฒนาสู่การเป็นมาตรฐานทางการค้า ซึ่งสามารถช่วยสร้างชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือให้แก่องค์กรธุรกิจของเรา และยังช่วยลดความเสี่ยง ในการทำธุรกิจของเราอีกด้วยค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปดูธุรกิจที่ทำ CSR เพื่อสังคมกันนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูธุรกิจเพื่อสังคมเราก็มาทำความรู้จักกับกิจกรรมอาสาชุมชนกันก่อนนะคะ กิจกรรมอาสาชุมชนมันก็คือการที่องค์กรธุรกิจนั้นสละเวลาและแรงงานมาทำงานให้กับชุมชนที่องค์กรตั้งอยู่ เพื่อตอบสนองต่อการมีปัญหาทางสังคมค่ะ โดยการที่องค์กรธุรกิจนั้นอาจจะดำเนินการเองหรือว่าร่วมมือกับองค์กรอื่น เพื่อมาทำงานให้กับชุมชนก็ได้ค่ะ ซึ่งอาสาสมัครเป็นงานที่มีคุณค่าต่อสังคมมาก และบุคคลที่จะเข้ามาทำงานอาสาสมัคร ก็จะต้องเสียสละเวลาอันมีค่าและความสุขส่วนตัว เพื่อมาช่วยเหลือผู้อื่น หรือสร้างประโยชน์ให้แก่สังคม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็มาถึงอำเภอโนนสูงกันแล้วนะคะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะพาไปดูธุรกิจเพื่อสังคมกันนะคะ ตามเรามาเลยค่ะ
ตามเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าร้านพี่เขาแล้วนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ขอเชิญแนะนำตัวได้ไหมคะ
ครับผมพงศธรรายการนะครับหรือพี่เบ้านะครับเป็นอาสาสมัครทีมงานฐานหน้าโรงพยาบาลโนนสูงนะครับ
ปัจจุบันพี่ทำธุรกิจอะไรอยู่คะ
ก็เป็นเปิดร้านขายโลงศพแล้วก็เป็นพนักงานโรงพยาบาลโนนสูงที่ห้องฉุกเฉิน
อ๋อ อาสาที่พี่ทำอยู่เนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไรเหรอคะ
โอเคเดี๋ยวพี่พาไปดู
ค่ะแล้วจุดเริ่มต้นเป็นยังไงเหรอคะ
ครับจุดเริ่มต้นในการทำอาสาสมัครนะครับ ก็เห็นอุบัติเหตุเยอะสมัยแต่ก่อนไม่มีรถไม่มีอะไรนะครับ ก็เริ่มทำมาตั้งแต่อายุสิบสองปีนะครับ ก็รวบรวมอาสาสมัครที่มีใจรักในการช่วยเหลือสังคม
แล้วคำว่าอาสาไม่ใช่อาชีพเหรอคะ
ก็เป็นสมัยแต่ก่อนนี่เขาเขาจะคิดว่าการทำงานกู้ภัยนี่จะได้เงินนะครับ การทำงานกู้ภัยเนี่ยจะมีเงินเดือนจะมีอะไรครับแต่เราไม่รู้เราจะอธิบายชาวบ้านกันยังไงนะครับ ก็เลยมันเป็นสโลแกนของทีมพวกเราเป็นอาสาแต่ไม่ใช่อาชีพ เราทำด้วยใจอาสาของเราจริงนะ
แล้วสมาชิกนี่มีใครบ้างเหรอคะ
ก็มี
หลัก
หลักๆก็มีพี่บอลจานดาวเทียมนะครับ แล้วก็ผมนะครับ แล้วก็ มีสมชายนะครับทำงานอยู่โรงพยาบาลจิตเวชนะครับ แล้วก็ช่างอีทเปิดร้านอู่ข้างหน้าโรงพยาบาล ครับ แล้วก็ หลักๆเลยนี่มีคุณสุรเชษฐ์ฤทธิ์ไทยโสนะครับเป็นพยาบาลวิชาชีพเป็นที่ปรึกษาของทีมงานเราครับผม
อ๋อแล้วก็
แล้วก็มีแม่งานเป็นโรงพยาบาลโนนสูงครับผมที่คอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือ
ก็กิจกรรมที่ทำนี้พี่จะพาไปดูเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านที่กำลังสร้างใกล้จะเสร็จแล้วครับ ที่ช่วยคุณกับพลคนพิการครับ สร้างบ้านให้หลัง ครับ
งั้นเราไปดูกันเลยนะคะ
เดี๋ยวจะพา
แล้วก็มาถึงกันแล้วนะคะ
ๆค่ะแล้วทำไมถึงได้สร้างบ้านอย่างนี้ขึ้นมาเหรอคะ
อ๋อพอดีวันนั้นพี่นี่มาส่งของที่บ้าน ในหมู่บ้านหนองหานนี่ก็เลยมีแฟนเพจที่ติดตามผมอยู่ ก็เลย อยากให้สร้างบ้านให้กับคุณกำพล แกพิการมาประมาณยี่สิบปีนะครับจากสาเหตุอุบัติเหตุแต่แกไม่มี ไม่มีอะไรที่จะสามารถสร้างให้แม่ได้นะครับแม่ก็แก่ชราแล้วตอนนี้อาศัยบ้านของญาติอยู่ มาเป็นเวลาหลายปี ก็อยากให้บ้านอยากได้บ้านให้แม่อยู่ก็เลยแฟนเพจก็เลยพามาก็นอนนอนนอนคิดอยู่คืนนึง ก็เลยตัดสินใจ
อ๋อ
ทำให้
ค่ะแล้วก็รวบรวมทุนกัน
ก็รวบรวมทุนจากแฟนเพจที่ติดตามเขาก็รู้ว่าเราทำจริงนะครับเขาก็เลยรวบรวมกันมาแล้วก็ เราก็บอกว่าขาดอุปกรณ์อะไรเขาก็จะซื้อมา
อ๋อ
ซื้อซื้อเลยใช่ครับ
ค่ะ
เราจะไม่รับเป็นเงินครับผม
อ๋อแล้วก็เป็นอุปกรณ์แทนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะแล้ว
ที่นี่คือที่ไหนเหรอคะ
อ๋อตำบลขามเท่าตรงนี้เป็นบ้านหนองหานนะครับตำบลขามเท่าอำเภอโนนสูงนะครับห่างจากตัวอำเภอประมาณสัก สิบสี่กิโลครับผม
แล้วนี่คือบ้านของใครเหรอคะ
อันนี้บ้านของสร้างทีมงานเราสร้างด้วยเงินตัวเองแล้วก็เงินจากแฟนเพจทีมงานแฟนเพจของเราเนี่ยรวบรวมกันมานะครับ สร้างให้กับคุณกำพลคนที่พิการที่อยู่ด้านซ้ายมือผมเนี่ยครับผม
ค่ะ แล้วพี่ได้รับอะไรจากการทำกิจกรรมกลุ่ม
ก็ได้ความสุขใจนะครับ สบายใจรู้สึกว่ามีความสุขที่ได้ที่เราได้ช่วยเหลือคนนะครับ ก็ไม่มีอะไรไม่มีสิ่งตอบแทนอะไร ก็แค่ความภาคภูมิใจของตัวเราเอง
ค่ะแล้วเราสามารถติดตามกิจกรรมของคุณอาสาได้ที่ไหนล่ะคะ
จากจะมีแฟนเพจ Facebook นะครับ เขียนว่าโนนสูงอาสาฐานหน้าโรงพยาบาลโนนสูงนะครับ จะเป็นธงสีแดงเพจธงสีแดงนะครับ ขึ้นอยู่
ค่ะวันนี้เราก็มาได้เรียนรู้ ธุรกิจ
CSR นะคะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ